ซุ่มคบมานานคู่นี้ทำเอาเฮทั้งวงการบันเทิงล่ะค่ะ เมื่อสะใภ้ทั้งวงการบันเทิงเปิดตัวคู่รักป้ายแดงปังกันนอกจอเลยเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วนั่นเอง เมื่อชาวญี่ปุ่นก็ได้รายงานว่าสองหนุ่มสาวคนดังอย่างซงโอเชาะนั้นชูชูในวัย ยี่สิบห้า ปีที่มหายาสกินั่นเองโคโตโกะในวัย ยี่สิบ ปี ที่หลังจากออกมาเดทกันมีสื่อข่าววงในเผยว่าอันจริงแท้จริงแล้วเมื่อประมาณ สาม เดือนก่อนหน้านั้น ฉันก็เริ่มเห็น แต่ว่าเมื่อ ยี่สิบ อายุ ยี่สิบห้า ปี และกับอายุ ยี่สิบแปด ปีก็บอกบ่อยมากจริงๆ กับฉันแปลกใจว่า เอ๊ะข่าวการออกเดทครั้งจริงนี้จริงๆไหมทั้งคู่ก็พบกันคบกันครั้งแรกหลังจากที่ไปเล่นภาพยนตร์เรื่องคำโกหกของคุณมีเดือนเมษายนเมื่อปี สองพันสิบหก เป็นเรื่องราวความรักของเด็กๆรุ่นสมัยปลายที่อยากจะเป็นนักเปที่โนกับเด็กๆสายสมัยปลายที่รักไว้โรรินนั่นเอง ซึ่งคุณโอโซฮอกนั้นที่ออกตัวว่าเป็นคนขี้อาย แต่ว่าในฐานะที่ถ่ายภาพเขาก็เป็นคุณยามที่ชาจินที่เปิดใจกับและหันทันทีว่าแม้ในแม้ในช่วงที่โปรโมทวิทยาศาสตร์ทีวีที่บรรยากาศที่เห็นเหมือนกับคู่รักจริงๆนะคะ กับทีมงานกล่าว และนอกจากนี้ก็สมัยนี้ของทั้งคู่ก็ยังเผยว่าวันเกิดและของฮงโซทอกนั้นที่เมื่อปีที่แล้วก็ไม่นานนี้ก็ฮงโซทอกนั้นก็ได้แนะนำในสมาชิกให้ครอบครัวที่รู้จักซึ่งหมายความว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีจริงจังหวะที่การอนาคตหรือว่ามือดูเหมือนว่าโอยอกนั้นที่ยามไปดูภาพและคอมเมนต์ที่ซุปตาหลักชีวิตกันประมาณเดือนมีนาคมซึ่งก็เป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับยาชามากิอีกด้วย